ยำเนื้อติดมันตำแตงแกงอ่อมนะ อืม อืม ยำปุ๊ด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 เลยโอ้ my combo <laughs> ใครที่เกิดยุค เก้าสิบ ที่เคยดูหนังการ์ตูนเรื่อง การ์ตูนมีพระเอกนะผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะมันจะมีพระเอก เป็นการ์ตูนนะการ์ตูนญี่ปุ่นสมัยวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะเขาก็จะชอบทำอาหาร ประดิษฐ์ประดอยทำอาหารไปเรื่อยเลยนะ ไปเจอวัตถุดิบตรงนี้ก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็ลองให้เพื่อนๆชิมดูแล้วปรากฏว่าเอ๊ะมันอร่อยเว้ย มันอร่อยเลยต้องอุทานมาว่าโอ้ my combo นะ <laughs> ท่านใดที่เกิดยุคนั้นก็น่าจะจำได้นะนี่ผมไม่จำได้ดีเลยจนมาถึงวันนี้ก็ต้องมา เนี่ยแนว <laughs> อาหารเนี่ยพอติดใจโอ้ไมคอมบุนั่นเอง <laughs> สวัสดีครับพบกับรายการเฮียหมีพาลุยพาแดกอีกแล้วนะครับพี่น้องพ้องเพื่อนทุกท่านนะฮะวันนี้เราพามากินอาหารแซ่บๆอีกแล้วนะฮะสไตล์พื้นบ้านเหมือนเดิมนะฮะ เรื่องราวของอาหารพื้นบ้านเช่นเคยนะครับ อ่ะไม่พูดมากครับเจ็บคอเนี่ยฮะเมนูนี้ นี่เลยฮะ ยำเนื้อติดมัน <laughs> เอ้ยกินกับตำแตงครับแซ่บนะแล้วก็มี เอ่อข้าวเหนียวเอ้ยไม่ใช่ข้าวเหนียว ข้าวปุ้น ปุ้น หรือขนมจีนเนี่ย อันนี้เลยฮะสดน้ำมันฮ้อนนะกับอ่อมเนื้อนะอ่อมเนื้ออ่อมเนี้ย <laughs> ครับแซ่บๆนะผักก็เยอะ ผักก็หลายนะเนี่ย ก็มีนี่เลยฮะผักอีเลิศหรือใบชะพู เราได้นี่มาด้วยนะครับ เนี่ยดอกแคนะครับ แตงกวาแล้วก็มีผักชีลาวนะฮะ ก็มีนี่เลยฮะถั่วพูนะกินกับยำเนื้อติดมันต้องกินกับถั่วพูด้วยนะอ่ะ ไม่พูดมากเลยนะซัดเลยนะ แซ่บๆด้วยกันครับ เพื่อนๆทั้งหลาย นี่เลยฮะ อืม เนี่ยเนื้อติดมันแซ่บๆเลยนะ อืม หอมเนื้อหลายหลาย อืม มาเลยพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันนะ อืม ออกกันหลายนะ โอ้ย ข้าวปุ้นข้าวปุ้น อือหือ เต็มปากเลยนะ ขอทานไปพี่น้องนะ ลองกินกับดอกแครนะ อืม เข้ากันเข้ากัน ผมลำลำอยู่นะดอกแก ยำปุ๊ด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 เลย มันแตกซิกเลยโอ้ย ช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะ พายุฤดูร้อนก็โอ้โหกระหน่ำเลยนะไงบ้างเนาะ ทีนี้ก็มาพา กินกับข้าวแนวแซ่บๆให้ดูนะ ปุ่นก็หลายหลาย หน่วยเลย โอ้ย แซ่บ ทำกันเด้อ หน้ามันร้อน ยำเนื้อติดมันตำแตงแกงอ่อมนะ ต้องบอกว่า โอ้ยจิตจัดมากเลย เผ็ดไม่พอนะ ใส่ลูกโดดไปด้วยนะ แบบพริก ขึ้นจมูกเลย นี่นะ เข้ากันหลายหลาย เขาก็ปุ้น มากินกับตำแตง ยำเนื้อแล้วก็แกงอ่อมนะ ต้องบอกว่า เผ็ด แล้วก็มาซดน้ำมันร้อนกับแกงอ่อมเนี่ย ต้องบอกโอ้ยแซ่บหลายแซ่บนัว
อืม
เนี่ย ให้ท่านผู้ชมดูเลยอย่างนี้เลยนะโอ้ยหกหก เนี่ยยำเนื้อติดมันนะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆเราต้องแดกนะตามคอนเซ็ปต์รายการ <laughs> เนื้อมีความ มี texture แบบเคี้ยวมาแล้วมันกลิ่นของเนื้อมันหอม เข้ากับยำน้ำยำเนี่ยต้องบอกว่าโอเคเลย แจ๋วเลย อืม อืมครับอยู่พี่น้อง เหงื่อแตกเลย หน่วยดี ออมเนื้อไหม โอ้ มันนี่ก็บริเฮ็ดให้เบิ้ง มันเฮ็ดให้ดูนะไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าโอ้ฟ้าวหลาย พวกนี้ก็มันกินแนวแซ่บๆกันไปก่อนนะ เพื่อนๆเลย หน้านี้ก็ดอกแครก็เริ่มขึ้นเต็มเลยนะ ผมก็ลองเอามากินกับยำดูโอ้ยเข้ากันหลาย นี่เลยกินมือเลยนะถึงจะได้อรรถรส <laughs> แซ่บเลย กินกับผักอีเลิศ หรือใบชะพูนั่นเอง ใส่หมดรส นี่นะ ไปคุยกับข้าวปุ้นรส กินกับเอ่อขนมจีนนะเนี่ย คำโตๆไปเลย อื้อหือ แซ่บแซ่บ อืม อืมขอประทานอภัยไปเลย <laughs> เต็มปากเลย หาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกัน โอ้ ไฟเขาปุ้นจนหมดเลยนะ ตำแตงโอ้โหจี๊ดจ๊าดเลย เผ็ดอีหลี งี้เลย คุยรส เนี่ยใส่กับเนื้อติดมัน ยำปุ๊ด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 เลยเนาะ แซ่บไปเลย โอ้ย เหงื่อแตกเลย ซดน้ำเบิ้ง ลองซดน้ำดูนะ น้ำก็จะมีน้ำยำเนื้อติดมันแล้วก็ มีน้ำตำแตงนะ อาหารแนวเดียวกันนะแนวสไตล์พื้นบ้านอีสานบ้านเฮา ลองเบิ้ง ว้าย โอ้ my combo <laughs> ใครที่เกิดยุค เก้าสิบ ที่เคยดูหนังการ์ตูนเรื่อง การ์ตูนมีพระเอกนะผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะมันจะมีพระเอก เป็นการ์ตูนนะการ์ตูนญี่ปุ่นสมัยวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะเขาก็จะชอบทำอาหาร ประดิษฐ์ประดอยทำอาหารไปเรื่อยเลยนะ ไปเจอวัตถุดิบตรงนี้ก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็ลองให้เพื่อนๆชิมดูนะปรากฏว่าเอ๊ะมันอร่อยเว้ย มันอร่อยเลยต้องอุทานมาว่าโอ้ my คอมบุนะ <laughs> ท่านใดที่เกิดยุคนั้นก็น่าจะจำได้นะนี่ผมไม่จำได้ดีเลยจนมาถึงวันนี้ก็ต้องมา เนี่ยแนว <laughs> อาหารเนี่ยพอติดใจโอ้ไมคอมบุนั่นเอง <laughs> อืม เนี่ย ไส้ ดอกแค วันนี้ต้องบอกว่าดอกแคนี่เข้ามากๆเลยนะ ผักเอ่ยนี่ชิดซ้ายเลยนะแต่ก็กินได้นะกินโอเคอยู่ แต่ดอกแคนี่ต้องบอกว่าเข้าเข้ามาก อยู่ตามบ้านนอกนี่คือหาง่ายเลยนะ ขึ้นดอกขึ้นขาโพนเลยนะ เราจะเอามาลวกจิ้มน้ำพริกหรือจะมากินสดแบบนี้ก็ได้นะกินผมแต่ผมชอบกินดิบมากกว่านะ เพราะว่ามันจะได้ความ ดิบเถื่อน <laughs> ดิบเถื่อน มันได้ฟีลกว่านะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ไม่ว่ากัน โอ้ย ขอทานไปเลยเพื่อนๆ เผ็ดแห้ง อืม ผมลำๆเลยผมดอกแคครับ ซดแกงอ่อมเนื้อขมๆอีกโอ้ยเข้ากันหลาย เนี่ย ต้องบอกท่านผู้ชมงี้ว่าวงการส้มตำวงการอาหารพวกนี้นี่เข้าแล้วออกยากมากเลยนะ <laughs> ผมนี่ติดมาจนจะสี่สิบแล้วเนี่ย <laughs> ก็โอเคนะ ท่านผู้ชมบอกรู้อายุเลย แกงอ่อมก็มีเนื้อติดมันด้วยครับ เนี่ย คุยไปเจอพอดี <laughs> ตักไปเจอพอดี จัดรวด บื้อ จับไหลโอ้ยเหงื่อแตก ใกล้หมดแล้วนะตอนนี้ ยอดอ่อนๆโอ้ยไม่บ่บ่แม่นยอดเด้ ดอกอ่อนๆ หน่อยเลย เฮียหมีซัดข้าวปุ้นจนหมดเลยนะ ด้วยความที่น้ำมันนัวนะ เนี่ย <coughs> คำนี้แด่ท่านผู้ชมเลยนะแด่เป็นเพื่อนเลยนะ อืม <coughs> เผ็ดแห้ง ผักก็เยอะ ผักก็หลายหลายนะ อืม ไปกับถั่วแปบ ถั่วพูนะโทษที ถั่วพูเปล่าวะ น่าใช่นะ <laughs> แม่นอ่ะ บางคนก็เรียกถั่วแปบบางคนก็เรียกถั่วพูนะ เผ็ดแห้ง อืม ถึงใจมาก เนี่ยตำแตง ผมใส่ยำเนื้อติดมันนี่เกลี้ยงตับไปแล้วนะยังเหลือตำแตงอ่ะ นี่ก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีครับเอาชามะลิมาให้กินนะ ลองเบิ้ง โอ้ยหอมหอม หอมเตะจมูกเลยฮะก็ เฮียหมีก็กินให้ดูอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่า เผ็ดต้านทานความเผ็ดไม่ไหวนะแต่ก็โอ้โหเกลี้ยงตับเลยนะ ไอตัวแกงอ่อมเนี่ยซดน้ำแล้วช่วยให้ดับเผ็ดได้นะครับ ก็ ก่อนที่เฮียหมีจะ ล่ำลาท่านผู้ชมไปก็ขอให้ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกด subscribe ด้วยนะชอบก็ไลค์ถูกใจก็แชร์นะครับแล้วก็รอติดตามชมคลิปหน้าว่าเราจะพาไปกินพาไปแดกพาไปชมเมนูอะไรที่มันบ้านๆสไตล์บ้านๆหรือจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะก็รอติดตามชมด้วยนะครับเนี่ย จะมีลิงก์ข้างล่างนะ ลิงก์คลิปต่างๆของช่องเฮียหมีก็ลองเข้าไปดูได้นะครับมีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวคลิปใหญ่ จะเป็นแนวสไตล์การทำอาหารทั้งหมดเลยนะครับก็จะพาไปเที่ยวพาไปอะไรอย่างเงี้ยไปกินไปแดกไปชมอาหารแปลกๆหรืออาหารที่หากินแล้ว รู้สึกเราคิดถึงบรรยากาศบ้านๆนะก็ลองดูนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ